สวัสดีด้วยนะครับผมแล้วก็เช่นเคยนะวันนี้พฤหัสนะฮะก็อัปเดตแพ็ค Player of the Week แล้วนะฮะ ก็แหมรอบที่แล้วนี่สุ่มนี่แบบได้ตัวแย่มากเลยนะครับก็เลยไม่ได้รีวิวใครเลยนะแหมแต่ว่า สัปดาห์นี้ครับค่อนข้าง ที่จะดูดีเลยนะมีตัวน่าสนใจค่อนข้างหลายตัวเลยนะครับที่ผมสนใจนะตัวแรกเลยนะครับก็จะมีแม็กอลิสเตอร์นะที่ผมแบบสนใจมากอยากได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวของลิเวอร์พูลก็ตามนะครับแต่ว่าผมเคยได้ลองเล่นในเวอร์ชันทีมชาติแล้วล่ะรู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นตัวที่แบบใช้งานได้ดีนะแล้วก็ค่อนข้างเก่งพอสมควรนะครับแล้วก็ค่าพลังของเวอร์ชันนี้เนี่ยก็ดูดีนะอาจจะไม่ได้แบบดีเวอร์อะไรขนาดนั้นอะแต่ว่าก็ดูดีแล้วก็น่าเล่นอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งครับ <laughs> จะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือฟิลโฟเดนนั่นเองนะโอ้โห มันเป็น <laughs> นักเตะที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับเพราะว่าเจอกับแมนยูมันยิงเลยนะมันยิงแต่แมนยูแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่า มันก็ต้องยอมรับอ่ะเป็นอีกตัวหนึ่งมันค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับสำหรับฟิลโฟเดนนะทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมนะครับนะก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะได้มากๆเช่นกันนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากได้ใครเท่าไหร่นะตัวนี้ก็โอ๊ย วิค่าพลังตัวนี้น่าจะส่งบอลดีครับสำหรับดานี่ เปรโฮปะ <laughs> ชื่อผิดก็ต้องขออภัยแล้วว่าไม่รู้จักนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ไม่อยากได้นะครับเพราะว่ามีเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วนะก็ไม่รู้จะเอามาทำไมอีกนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละที่อยากได้นะเปิดไปก่อนเลยตัวแรกครับ แม็กอลิสเตอร์ฮะขอแค่ตัวนี้แล้วก็ฟิลโฟเดนกันขอแค่2ตัวแค่นั้นนะฮะ มาดูกันตัวแรกคือใคร ไม่มีไฟไม่มีพลุด้วย <laughs> ใครวะเนี่ย โอ้โหเห็นลีกก็ท้อเลยครับใครวะ ไม่ได้ดูด้วยนะไม่ได้สนใจนะตัวนี้ใครวะเนี่ย โอ้ซานเชสนะครับผมนะกองหลังเหรอ น่าผิดหวังไปนิดหนึ่งนะครับ นึกว่าจะมาเป็นแม็กอลิสเตอร์เลยนะ ดูค่าพลังหน่อยเป็น The Destroyer เลยครับว่าอุ้ย ความดุดันอยู่ที่90นะเพราะว่าสูงมากเลยนะครับ เพราะว่าค่าพลังเกมรับก็ดูดีใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยกระโดดลดไป14นะเพราะว่าใช้ได้ความแข็งแกร่งก็มีนะ เฮ้ยดูว่าตัวนี้มันจะเป็นเพชรในตมครับ <laughs> เดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูนะเขาถือว่าน่าสนใจเหมือนกันว่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นแบบกากๆเลยนะเนี่ย ไปอีก100ทองครับ เฮ้ยมีไฟมีผู้ด้วยอ้าว ใคร ฟิลโฟเดนเหรอ นี่เป็นฟิลโฟเดนไหม เฮ้ย โอ้โห ในที่สุดครับในที่สุดในที่สุดในที่สุด แม็กอาลิสเตอร์ครับผม มาจนได้ นี่แหละตัวที่ผมต้องการ อยากเล่นมากเลย ในสีเสื้อลิเวอร์พูลด้วยนะ โอ้ยจ่าฝูงอะจ่าฝูงอะนะ <laughs> ผมไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลนะ ผมแฟนแมนยูนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเขาก็ช่วงนี้ก็ top form มานะ สไตล์ box to box นะครับเฮ้ยเล่นได้หลายตำแหน่งมากเลยนะ ดูค่าพลังครับ อาจจะไม่ได้แตะ 90 นะ แต่ว่ามันอยู่ในระดับที่ดีแล้วก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ น่าเล่นมาก ได้ตัวที่ต้องการนี่มันช่างสุขใจจริงๆเลย <laughs> ทำไมตอนกานาโชมาผมสุ่มกานาโชไม่ได้ปะแหม มาร้อยทองสุดท้าย ขอฟิลโฟเดนก็แล้วกัน ไม่ก็ไอ้นี่ก็ได้ ใครก็ได้ ลองใช้สูตรเลยครับ เป็น position นะ ลองเอาไปทำตามได้นะ แต่ไม่รับประกันนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ขอให้ได้ก็แล้วกันนะครับสำหรับฟิลโฟเดนตัวเดียวที่ฉันต้องการอีกตัวหนึ่ง มา ไม่มีไฟไม่มีไฟนะ แต่ไม่มีพลุนะครับ แต่ไฟข้างๆเป็นสีเขียวว่ะ เฮ้ยเสื้อสีฟ้าหุย เฮ้ย มาครับ มันมาว่ะ เฮ้ย ฟิลโฟเดน หรือมันจะเป็นเพราะสูตรอะเป็นเพราะสูตรผมเปล่า <laughs> อุ้ย โอเค อย่างน้อยก็ได้ตัวที่ต้องการมา2ตัวนะ รอดูรีวิวได้เลยครับ บอกได้แค่นี้เลยนะ แต่ผมมีฟิลโฟเดนอีกร่างหนึ่งนะครับ ร่าง Player of the Week ร่างเก่าอะใช่ว่าร่างเก่าปะร่างเก่าล่าสุด <laughs> ใช้คำว่าร่างเก่าล่าสุดนะ มันเวอร์ชันนี้มันจะดีกว่าปะวะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ แมนเชสเตอร์บี อยู่โอเค อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเวอร์ชั่นเก่าที่ผมได้มา แต่ว่าไม่ได้รีวิว เพราะว่าไม่ว่างแล้ว <laughs> แล้วก็เวอร์ชันล่าสุดนะ อุ้ย เล่นตำแหน่งได้เยอะกว่านะเนี่ย แต่ว่าค่าพลังก็โอเค ลองดูค่าพลังตัวนี้ซิ อุ้ย โอ้โห เฮ้ย ทำไมเวอร์ชันนี้มันดูดีกว่าวะ ค่าพลัง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็น่าจะเก่งเหมือนกันนั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวทีหลังก็แล้วกันนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ก็เปิดให้ดูก็แล้วกันว่าได้ตัวที่ต้องการนะ ใคร เปิดได้ตัวอะไรบ้างก็มาขิงกันได้เลยครับผมนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะ บาย